พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายไอ้ตะลุงอุโมงค์ตะเนี่ยนะ มันตลกติ๊งต้องจริงๆเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
วันนี้นะครับเราจะมารีดนมนะครับทำน้ำชานะครับน้ำชานะครับจากสูตรจากเปชวัต
Peshawar.
เปชวัต เปชวัต
King Kong
ฮะ
Nah, King Kong.
ติ๊งต้องจริงๆเลยไอ้ลุงอุโมงค์ตาเนี่ย
Panjang. นั่นที่ปากกาบรุษ
เฮ้ย
ก็แต่เรียนนี่ภาษาเนี่ยจะเรียน
เปชวัต
Apa itu kita
มึงก็พูดภาษาไทยชัดอยู่มึงจะดัดเสียงทำไม อายคุณพูดภาษาไทยได้ไหมอายพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
ครับปั๊มได้ปั๊มได้ครับ
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
ปั๊มปั๊มปั๊มเลบานอนนะครับ
เลเลบานอนเหรอ
President Saddam
The more in the main
เ
แรปผ่านใครวะ คอมเมนต์กูแม่งแรปผ่าน
Dua ganti yang saudara di Jawa.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Arshada. Eh, Arshada. Makawa, makawa.
กินนุ่มแม่กินนุ่ม
Makawa.
มากะไว้มากะไว้ผมรีดด้วยได้ไหมกาผมอยากรีดจัง
อ่ะอ่ะมาเลย
หืม
นี่จับนี่อ่ะอาจารย์
หืม
เอาจับนี่
ช่วยจับก็ได้
เออช่วยให้จับเลย
จับไม่เป็น
จับตีน
ไม่เป็น
โอ้จับไม่เป็นได้ยังไงมีลูกสองคนแล้ว
ผมรีดด้วยผมรีดด้วยผมรีดด้วยแม่วัวอย่าตีผมนะอย่าตีผมนะ
เพิ่มมีวันนี้
เฮ้ยโอ้ยกากาอะไรเนี่ยโอ้โหโทรศัพท์เปียกหมดเลย
โอ้ไปนู่นแล้ว
โอ้โห
ชิดกอก เอชิปาย
นี่นะครับเราจะรีดนมกันนะครับแม่บัวตัวนี้นะครับเสร็จเราแน่ๆว่าทำไมมันไม่ไม่มีนมให้รีดเลยวะ
โอ้นุ่มนุ่มนุ่มเนาะ อาจารย์
นมนุ่มๆครับนี่ครับนุ่มมากเลยครับ
ดูครับไม่มีเมียนะครับสุดท้ายเรามาจับวัวนมนะครับ นี่นะครับ ชีวิตเรานะครับ
ชีวิตมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
เป็นอย่างนี้ครับไม่มีเมีย สุดท้ายก็มาจับนมวัวครับ
เฮ้ยโอ้โห
มากกว่ามากกว่า
นั่นน่ะผมไม่ได้ทำ
มากกว่า
ไป
เฮ้ย
बस एक माह हो गया
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
ดักชิ
หมดแล้ว
แล้วงัวนมขาดหมดแล้วนี่
อื้อหือ
ดึง
बस बस thank you.
ไหน
อยู่ริบัติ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 
ไหน ไหนไหนไหน
Welcome to Thailand ครับไอ้
จากกันไป
โอ้วันนี้เราได้กันเต็มเลย
ไปด้วยไปนู่น
เออ
แล้วก็อ่ะ
นู่นไหน
เออผมเชียร์เกเชียร์
โอเคโอเคโอเค
ได้ไหม
เอาเอาไปนู่นใช่ไหม
เอาไปนู่น
ชั่งกิโลไหม
อ่ะเป็ดดูแล้วมั้ง
โอเคโอเคครับ
เราจะชั่งกิโลนะครับนี่ครับเต็มเต็มเลยนะครับ